โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับวัยรุ่นสร้างตัวกับทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เวลา เท่าไหร่อ่ะ แปดโมงห้าสิบสองนะครับ วันที่ห้า เดือนที่สองสองนะ แต่วันนี้จะไปดูภาพเอ่อเขาเรียกอะไร เมนูของร้านรถอะครับ ไปดูว่าทางเซิร์ฟเวอร์เขาอัปเดตมาแล้วเนาะพาไปดูว่ามันมีอะไรบ้างเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ วันนี้ ก็จะทำคลิป ลง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร แนะนำนะครับ ผมก็จะ run เมืองนี้ยาวๆเลยนะครับ ใครที่ เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่า ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งทำเนาะ พาไปดูว่ามัน มีอะไรน่าสนใจบ้าง ดูซิดูซิ เมืองนี้มันดีอย่างนะ เหมือนแบบว่า เราขึ้นรถแล้วเขารัดเข็มขัดให้เลยนะครับ ตังค์แบบ ฝากตังค์ก่อน โตคิดได้เท่าไหร่ แสนเก้า ฟาร์มไปก่อนนะตอนนี้ โอเค สามล้านเก็บไว้ก่อน ไปดูรถกันดีกว่า น่าจะโหลดเป็นน่าจะโหลด อ๋อนั่นบอกแกแล้วไง เดี๋ยววะ อุ้ย สามล้านห้า กิโล สามล้านห้า อืม ทียี่สิบเคยใช้แล้ว นี่เท่าไหร่ สี่ล้านสาม อืม มีเหมือนมีสีให้นะครับ ไปลองไปลองเลยไปลองเลย ฟูเรียเหรอ โอ้ได้อยู่นะ สี่ เอ็ม เลยเหรอ ซี เอ็ม เฮ้ย แรงอยู่นะดูดีว่าไต่ได้เปล่า ไต่ได้ด้วย ไต่ได้ด้วยไต่ได้ด้วย เราก็สามารถเทสได้ได้นะครับ ไปดูรถอ่ะ ขับลองขับดูอะไรดูได้ โอเค ประมาณนี้ ไปดูร้านแต่งรถดีกว่า มีอะไรบ้างเอ่ย ต่อไปก็จะเป็น ร้านแต่งรถตอนนี้ก็มีแค่ที่เดียวนะ โซนโซนเอ่อ ผมก็เรียกว่าอะไรกาลาดเก่าอะ ก็ไม่รู้นะแต่ละเมืองไม่เหมือนกัน ก็เนี่ยครับ สัญลักษณ์ อ๋อ ต้องเข้าไปชนนิดนึง ประมาณนี้ ไม่ได้กดตังค์มา สีก็จะแบบแจ๊ดๆหน่อย ไม่ได้กดตังค์มานะครับ นี่ข้างในก็ ของแต่งมีเยอะมากนะ บอกไว้ก่อน แต่งภายในอะไรอย่างเงี้ย ใครที่ชอบแต่งนะครับ ผมแต่งสุดหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้กระจกก็จะทึบๆอะไรอย่างเงี้ย เออ พิเศษอะไรก็ไม่รู้ กดผิด กดโดนอะไรอะ แบบ มั่วละ โอเค รถ เอ่อ ไฟหน้า ไฟใต้ท้อง ก็มีให้เลือกเลย ไฟใต้ท้องแล้วแต่เราจะชอบนะครับ เหมือนว่าคำสั่งถ้าจะอะไรนะ กด ดูวิวให้กดตัวตัว C นะครับ กดตัว C แล้วก็เราสามารถหมุนได้หมดเลย นะครับ เอาใหม่ เดี๋ยวกดตัว C ก่อน แล้วก็ สามารถ จะซ่อมรถล้างรถอะไรได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน ผมมันพอดีว่าผมจะ ทำให้ล้อมัน ขวาซ้าย ฝาครอบทรงนี้ ส่งใส่ไปแล้ว ท่อก็ประมาณนี้ ผมน่าจะแต่งสุดไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เตรียมงบประมาณหลักแสนนิดๆ หลังคานี่ก็จะเป็นพวกแบบ เห็นปะเป็นลายเป็นอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ เห็นปะถ่ายได้นะครับ เป็นรถอะไร รถแบบ ริมเลก็ได้นะ เหมือนเอากระมังเหมือนมีใครเอากระมังไว้ข้างบนอะ ประมาณนี้ เออนี่ก็ ประมาณนี้เนาะ มีหมดเลยไฟนะครับ แล้วก็มีอะไรอะ โคนหน้าอะไรเงี้ย มันโคนขวาดิอันนี้ซ้าย ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เครื่องดูดควัน อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ เครื่องดูดดูดควันอะไรเนี่ย ไม่ได้ใส่นะ ทรง
ระบบจะทำการลบรถในอีกสองนาที กรุณากลับขึ้นรถของท่าน
ล้อไปที่ล้อนะ ผมบอกก่อน ถ้าใครอยากได้ล้อแบะนะ ล้อแบบแบะข้างนิดนึงนะครับ มาที่ล้อ ตกแต่งภายในล้ออยู่ไหน ล้อ ประเภทล้อ เออไม่ใช่ มันอยู่ มันอยู่นี่ โทษที มันอยู่ เออ แป๊บนึงนะครับ มันอยู่ที่ตัวโหลดรถอะอยู่ไหนวะ โชคโชคโชคผิดผิดผิด ต้องไปที่ Engine นะครับ ไประบบเครื่อง นี่ อัปเกรด มาอัปเกรด แล้วก็เบรก แต่งสุดหมดเลยนะ เนี่ย สุดหมดเลย หมดเลยอะคันเนี้ย คือแรงมากอะ เจอบูททีก็ติดสามร้อยนะ เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวพาไปดู นี่ไง นี่ไง นี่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 น่ารักดี <laughs> รถล้อแบะ ดูตลกยังไงไม่รู้อะ เออ ล้อแบะล้อแบะ แต่ก็โอเคนะ <laughs> มันมีแบะมากแบะน้อยอะ มันดูดูเหมือนรถไม่สมประกอบไงไม่รู้ แต่ผมไม่โหลดนะ ผมเอาไว้แบบเหินให้มันไม่แบบสะดุดอะไรเงี้ย สเกิร์ตก็เฮ้ย สเกิร์ต สเกิร์ตแล้วแต่เราเลย แล้วแต่เราจะชอบ เนี่ย สปอยเลอร์ผมเลือกไปแล้วนะ อันนี้สเกิร์ตหน้า เอาสเกิร์ตหลังก่อนให้ดูก่อน มีหลายแบบมากนะครับ เดี๋ยว
สมน้ำหน้าบอกให้รีบขึ้นรถ รถหายเลย
พันกว่าบาทก็ได้อยู่ แต่ว่าสุดท้ายยางมันก็โล่งนะ ตอรอน่าจะยิงยางง่ายอยู่นะครับ แต่ก็อยู่ที่เราด้วยว่าโยกหลบอะไรยังไง เจอตอรอแม่นก็แม่นนะครับ อันนี้เป็นสเกิร์ตข้าง ประมาณนี้นะครับ นี่ อุปกรณ์การแต่งก็ไม่ได้แบบแรงมาก แล้วแต่เราชอบแบบไหน เห็นปะ ก็ประมาณนี้ครับ เราก็จะไปฟาร์มต่อนะช่วงนี้เราหิวนะ หิวตังนะ ตั้งเป้าไว้ประมาณสิบล้านนะครับ <laughs> ตั้งเป้าไว้ก่อนสิบล้าน เรามาดูว่าที่แต่งไปแล้วเนี่ยความเร็วของรถมันเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะบูสต์รถให้ดูนะว่ามันแรงแค่ไหน พาไปบูสต์ตรงนี้ดีกว่า พาไปบูสต์เส้นนี้ดีกว่าเส้นนี้มันน่าจะ เยอะสุดละ ดูว่า top speed ได้เท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นเหมือนผมเห็นหรือเปล่า สามร้อยมีให้เห็นนะบอกไว้ก่อน ประมาณนี้ สามร้อยเออ แรงมากบอกเลยนะครับรถคันนี้ไม่มีขายนะเป็นแจกรถเขาจะให้มาประมาณเขาให้มาสามสามอย่างว่าสาม choice ให้เลือกหรือสอง choice ผมไม่แน่ใจ นะครับ แต่ผมเลือกเอาเนี่ยนะมันก็เป็นสาม door นะคนรู้กันอยู่ เป็นสาม door ใครที่รู้ก็น่าจะรู้กันอยู่ ฟาร์มต่อแต่ก็จะหมดละไอ้รถโลร้อยยี่สิบโลที่เขาให้มานะครับต้องรีบฟาร์มก่อนภายในเจ็ดวันเนี่ยผมวันนี้วันที่สามละ สามที่สี่แล้วจำไม่ได้ละ กดตังค์ก่อน สองพันพอ คนไม่ค่อยเยอะนะไม่เคยไม่ไม่ได้ล็อกรถกดล็อกรถกดตัว ยู นะครับบอกไว้ก่อน ผมก็เหมือนเดิมเลย วนลูปเลยครับเนี่ย ฟาร์มเหมือนเดิม แล้วก็ลอดใต้อุโมงค์ก็ได้หรือใครจะ ขึ้นยอดเขาก็ได้ใครที่ชอบนะแล้วแต่ ก็จะไปฟาร์มต่อนะครับ ทีนี้ก็ประมาณนี้ครับโอ้โห โอ้เฉียวไป <laughs> ไฟแตก ร้อยเจ็ด พีคสุดก็ห้าร้อยนะครับ ตอนเนี้ย ตอนนี้คนเขาก็พยายามหาแบบพวก ชิ้นส่วนอะไรอิเล็กทรอนิกส์เอาไปตีอาวุธนะครับ แล้วก็ เมืองนี้วอ ไม่ต้องตีนะครับ เครื่องเครื่องเอ่ออุปกรณ์สื่อสารเนี่ยซื้อได้เลยนะครับ ประมาณ หนึ่งแสนบาท นะ หนึ่งแสนบาท ของประเทศวิท หนึ่งแสนบาทวิปนะครับ เราสามารถซื้อได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ซื้อนะครับ ผมยังขอทำขอเก็บตังค์ก่อนนะครับ เก็บไปได้สักสิบ สักสิบก่อน สักสิบ เอ็ม ก่อน เอาไว้ใช้ส่วนตัวนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นรถกาชาที่เขาแจกมานะ ผู้เล่นใหม่ ส่วนอันนี้ก็เป็นบัตรผู้เล่นใหม่นะ คืออันนี้ผมไม่กดละ ถ้าเรากดใช้ผมไม่รู้ว่า น่าจะเจ็ดวันหรือเปล่า หายเห็นปะจะเป็นปลอกแขนขวามือ นี่ กดตัว ยู ก็เมื่อเราฟาร์มเสร็จแล้วก็นะครับ เผื่อใครไม่รู้นะ ไปดูคลิปแรกได้นะครับ ก็เราสามารถแบบ เอาของใส่รถโลได้เลยนะครับ เนี่ยลากอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วรอให้มันเต็มก่อน สี่สิบ แล้วค่อยเข้าไป ลากเข้าไปในรถเรานะครับ เอฟ สอง ก็คือการดูเอ่อ store ของ backpack ของเรานะครับ แล้วก็อธิบายนี่ครับ ค่าความเครียดนะ ก็คือมันจะเริ่มจากเอ่อ เดี๋ยวเราเอาข้าวก่อน ข้าวเนี่ยจะเริ่มแบบ มากแล้วก็ลงมานะครับ มากลงมาน้อยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นความเครียดก็คือจากน้อยลงไปมากไอ้ขึ้นไปมากนะครับ เหมือนว่าเนี่ยตอนนี้ผมไม่ต้องกินเนาะ ผมกินไปแล้วนะครับ ข้าวเนี่ยผมต้องกินละ เราไปดู เนี่ยผมต้องกินใช่ปะ ของเต็มแล้ว อ่ะ ของเต็มแล้วผมกดตัว U Max เข้าไป แล้วก็ฟาร์มต่อได้เลย เดี๋ยวมันฟาร์มแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับ มาร้อยสามสิบแล้วครับ เดี๋ยวน่าจะสักประมาณสักห้าโมงเช้าหรือเที่ยงอ่ะ คนก็เริ่มมาแล้ว สองสามร้อยเริ่มมาฟาร์มกันละ ทุกคนก็เริ่มมาฟาร์มมาสร้างเนื้อสร้างตัวกันที่เมืองนี้นะครับ สงสัยอะไรอยากอยากถามอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเจอกันก็ ทักทายกันได้นะครับ พี่จืด พร้อมตอบ ตลอดเวลานะครับ เออ เพิ่งตื่นเหมือนกัน เด็กๆสมัยนี้มันฟิตกันจริงๆตอนนี้ก็ร้อยสามสิบคนนะครับอืม เขาจะมีโค้ดแจกด้วยนะ ตอนแรกเขาให้กดแค่ เอฟ สิบ นะครับเอ้ยไม่ใช่ เอฟ สี่ นะแต่ตอนนี้เขาปรับเป็น เอฟ สิบ นะครับ เอฟ สิบ ก็จะมีอะไร มีการตั้งค่านะครับมีอะไรหน้าต่างแชทเอฟเฟกต์วงไมค์เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์อาวุธเข็มทิศอะไรเงี้ยแล้วเข็มทิศก็เราจะเอาไม่เอาก็ว่าไปเข็มทิศข้างบนหัวผมเห็นปะ ไม่ใช่กดผิดนี่เนี่ยเห็นปะเนี่ยเข็มทิศนะครับ กดตัว P ก็จะประมาณนี้ เป็นการ setting ในเกมนะครับ แต่กดเลขสิบเนี่ยเอ้ยพูดผิดกด เอฟ สิบ เนี่ยก็จะประมาณนี้กรอกโค้ดกรอกอะไรไปนะครับตาม Discord ที่แอดมินเขา เอ่อเขาได้แจ้งเนาะบางทีแบบเขาอัปเดตนู่นนี่นั่นก็หลังจากอัปเดตก็อาจจะมีของแจกนะครับพี่น้องที่นี่ก็หิวของแจกกันเหลือเกินนะฮะ <laughs> ด้วยรวมรวมรวมทั้งตัวผมด้วยนะครับ ประมาณนี้ เอ่อ ตัว P ไปแล้ว เอฟ เก้า นี่เป็นวิ่งอุ้มอะไรอย่างนี้วิ่งไปอุ้มนะครับกดยกเลิกก็กดแค่ตัว cancel การพิมพ์แค่นั้นนะผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะใต้ เอฟ สิบสอง อ่ะเออ ราคาตลาดก็กดใต้ เอฟ สิบ นะครับเป็นปุ่มเอ่อเขาเรียกอะไรเลขเก้าปุ่มชอช้างนะครับเนี่ย ประมาณนี้ นะ ตกปลายังไม่เคยนะเดี๋ยวต้องไปซื้อเบ็ดนะเบ็ดก็สองหมื่นห้าพันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ อืมแต่ว่าผมว่าตอนเนี้ย ฟาร์มในเมืองคุ้มกว่านะครับ ก็ ไม่มีอะไรจะอธิบายแล้วนะครับก็ให้ดูว่าเออ เออเขายังไม่ได้อัปเดตรถเข้ามาใหม่นะครับแต่ที่รถแบบราคาแพงๆก็จะมีแค่ ที ยี่สิบ กับฟูเรียนะครับส่วนรถโลก็ รถฟาร์มก็จะเป็นรถเอ่ออะไรอะผมขอเรียกเป็น รถหกล้อแล้วกันอืมประมาณนี้ เออ อย่างนี้แหละคนดูประมาณนี้เลย ก็ยังไงก็ฝาก เอ่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีพวกท่านๆมาดูเนี่ยผมก็ ไม่รู้จะเริ่มอะไรยังไงนะเพราะว่า ก็คิดว่าจะมาสร้าง ครอบครัวอยู่ที่นี่นะครับ โอเคก็ยังไงก็ติดตามตอนต่อไปครับอาจจะมีคอนเทนต์แล้วก็อะไรที่แบบตลกๆไม่ไม่ซีเรียสนะครับมาดูช่องผมได้นะครับ ยังไงก็ เอ่อ CGX2 ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ